อุ่นเครื่องเกมเนี้ยเป็นเกมแรกของทีมหลังจากที่พี่เข้ามารับงาน
อ่าครับ
สภาพความพร้อมเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ <laughs> สภาพความพร้อมถ้านับมื้อเนี้ยวันนี้เราซ้อมถ้านับอุ่นเครื่องด้วยเนี่ยวันนี้เราซ้อมไปวันที่แปดนะครับเด็กเพิ่งเรียกเข้ามาแล้วก็ ความลงตัวเราเรายังหาความลงตัว balance แล้วก็ฟิตเนสอยู่นะครับยังยังไม่ได้ยังไม่ได้เข้าเรื่อง tactical game เท่าไหร่
ครับผม อืมแล้วน้องๆวันนี้ทำได้ดีไหมกับการอุ่นเครื่อง
คือตอนนี้นโยบายของทีมเนี่ยว่า ให้โอกาสเด็กปัตตานีก่อนสร้างเด็กของเรานะครับเพราะฉะนั้น ในในส่วนของตัวผู้เล่นเนี่ยก็จะยืนพื้นด้วยชุดเดิมแหละแต่ว่าอาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้าง
ครับ
นะครับก็ ต้องเขาเรียกอะไรใช้เวลาปรับตัวนิดนึงนะครับ
ครับผมครับแล้วอยากจะฝากอะไรกับแฟนบอลไหมครับในฐานะที่พี่เข้ามารับงาน
ก็ ฝากแฟนบอลปัตตานีนะครับว่า ช่วยเป็นกำลังใจให้ทีมนะครับปีนี้เราต้องอดทนนิดนึงนะครับเพราะว่าเราเป็นปีที่เราจะสร้างเด็กๆขึ้นมานะครับต้องต้องให้โอกาสเด็กตานีก่อนในทีมตานีนะครับเพราะฉะนั้น <coughs> สิ่งที่เชื่ออย่างหนึ่งว่า เราสู้เต็มที่ทุกเกม
ครับ
นะครับ แต่ว่าในรูปแบบการเล่นอาจจะต้องเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับโอเคครับครับ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับ